สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่มน้อยสร้างเรื่องสตอรี่ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ พี่โม พี่โม เดือนหน้าพี่จะแต่งงานกับพี่สายฟ้าแล้วเหรอคะ หนูดีใจด้วยนะคะ เม สาวน้อยวัยยี่สิบพูดขึ้น เมื่อพี่สาวฝาแฝดของเธอกำลังจะแต่งงาน กับคนรักของเธอ เพราะว่าโมอยู่กับเมย์แค่สองคน เนื่องจากพ่อกับแม่ ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ เธอเลยอยู่กันแค่สองคน ที่บ้านป้า นี่เมย์ เวลาพี่แต่งงานกับพี่สายฟ้าแล้วอ่ะ เราก็ต้องไปอยู่กับพี่ที่บ้านพี่สายฟ้านะ พี่ไม่อยากแยกจากกับเมย์เข้าใจไหม ก็ได้ค่ะพี่โม พี่โมเอาไง เมย์ก็เอาอย่างนั้นแหละค่ะ หลังจากที่พี่โมแต่งงานกับพี่สายฟ้าแล้ว ทั้งโมและเมย์ก็ย้ายเข้าไปอยู่ที่บ้านของพี่สายฟ้า ที่อยู่ที่กรุงเทพ ตั้งแต่เธอย้ายเข้ามาอยู่บ้านพี่สายฟ้า เมย์สาวสวย ก็ต้องรู้สึกแปลกๆขึ้นมา ตอนกลางดึกเกือบทุกคืน เพราะว่าห้องของเธออยู่ติดกับห้องพี่โมพี่สาวฝาแฝดของเธอ เมย์มักจะได้ยินเสียงเตียงลั่นแอดอาร์ตจากพื้นไม้ในห้องของพี่โม กลางดึกเป็นประจำเกือบทุกคืน เธอคิดว่า พี่สายฟ้ากับพี่โม คงจะทำกิจกรรมบางอย่างกัน เพราะว่าตอนนี้ยังอยู่ในช่วงของข้าวใหม่ปลามัน แต่งงานกันได้ยังไม่ถึงเดือน จนเมย์สาวน้อยขี้อาย ถึงกับนอนไม่หลับ พี่เขยของเธอเป็นคาสโนวาตัวพ่อเลยก็ว่าได้ ตอนที่ก่อนจะแต่งงาน มีผู้หญิงมาชอบพี่สายฟ้ามากมาย เพราะพี่สายฟ้าหล่อหน้าตาอย่างกะดารา แถมหุ่นก็ดีอย่างกะนางแบบ แต่ต้องมาสิ้นลาย เมื่อมาเจอ พี่สาวฝาแฝดแสนสวยของเธอ ที่มีใบหน้างดงามราวกับเทพธิดา และหุ่นดีอย่างกับนางแบบ พี่โมมักจะชอบแต่งตัวเซ็กซี่ ใส่กระโปรงสั้นๆ ซึ่งต่างจากเธอมาก ถึงแม้จะเป็นฝาแฝดกัน แต่เมย์ก็มักจะแต่งตัวเรียบร้อย กระโปรงที่เธอใส่ก็มักจะยาวจนถึงตาตุ่ม เพราะกิจกรรมบางอย่าง ของคู่รักข้าวใหม่ปลามัน อย่างพี่โมกับพี่สายฟ้า มันดังเล็ดลอดเข้ามาในห้องของเธอ จนเธอต้องช่วยทำให้ตัวเองผ่อนคลายทุกคืน ถึงจะนอนหลับได้ ตั้งแต่ที่แต่งงานกัน พี่โมก็แทบจะไม่ได้ออกไปไหนเลย วันๆเอาแต่คลุกอยู่แต่ในห้องกับพี่สายฟ้า จากที่พี่โมเป็นคนชอบเที่ยว ก็เก็บตัวอยู่แต่ในห้องกับพี่สายฟ้า พี่สายฟ้าก็เหมือนกัน ปกติก็ชอบออกไปนู่นไปนี่ แต่ตั้งแต่แต่งงานกับพี่โมก็ไม่ยอมออกไปไหนเลย จนเมย์แอบสงสัยว่าการอยู่ในห้องอาจจะสนุกกว่าออกไปเที่ยวข้างนอกก็เป็นได้ บางทีเธอเข้าไปเก็บเสื้อผ้าในห้องของพี่โมและพี่สายฟ้ามาซัก เธอก็เห็นสภาพพี่สาวของเธอ นอนหมดเรี่ยวหมดแรงอิดโรยอยู่บนเตียง หนูกับพี่โม ไม่เคยมีความลับต่อกัน เรามักจะคุยกันได้ทุกเรื่อง หนูเห็นพี่โมในสภาพอิดโรย หนูก็นึกเป็นห่วงพี่โมไม่ได้ พี่โม ไหวไหมคะ หนูถามพี่โมด้วยความเป็นห่วง พี่โมหันมายิ้มหน้าแดง แล้วก็บอกหนูว่า เม ถ้าเมจะมีแฟนนะ อย่าเลือกที่ตัวใหญ่ๆที่เป็นนักกีฬานะ ทำไมล่ะคะพี่โม เธอน่าเชื่อพี่ พี่สายฟ้าเป็นหนุ่มรูปหล่อ นักกีฬารักบี้ที่เป็นที่สนใจของสื่อต่างๆมากมาย เพราะว่ามีใบหน้าที่คมคาย และหุ่นที่กำยำ แถมฝีมือเล่นรักบี้ ก็หาตัวจับยากในประเทศ พี่สายฟ้ามีร่างกายที่แข็งแรงมากจริงๆ สามารถวิ่งรอบสนามบอลได้ติดต่อกันเป็นสิบสิบรอบโดยที่ไม่หอบเลยสักนิดเดียว หนูกับพี่โมใช้ชีวิตอยู่ในบ้านพี่สายฟ้าอย่างมีความสุขได้แค่สองสามเดือน เหตุการณ์ร้ายๆก็ดันเกิดขึ้นมาในชีวิตเมื่อพี่โม มักจะชอบวูบอยู่บ่อยๆ บางทีนั่งนั่งดูทีวีอยู่ ก็วูบหลับลง จนพวกเรา ตกใจว่าพี่โมเป็นอะไร หนูกับพี่สายฟ้าต้องคะยั้นคะยอให้พี่โมไปหาหมอ เพราะพี่โมเป็นคนที่กลัวโรงพยาบาลและกลัวหมอมาก และเมื่อไปถึงโรงพยาบาล พอหมอตรวจพี่โมอย่างละเอียดแล้ว หมอก็ดันมาแจ้งข่าวร้าย ให้พวกเราทราบ พี่โมเป็นมะเร็งสมองระยะสุดท้าย สามารถ มีชีวิตอยู่ได้อีกแค่สองสามเดือน มันทำให้หนูกับพี่สายฟ้า และพี่โมถึงกับนั่งกอดคอกันร้องไห้ เราสองคนช่วยกันปลอบพี่โม คุณหมอบอกว่า ช่วงเวลาที่เหลืออยู่ อยากจะทำอะไรก็รีบๆทำเข้านะ หนูกับพี่สายฟ้า เลยตั้งใจว่า ช่วงนี้หนูจะใช้ชีวิตอยู่กับพี่โม ให้เต็มที่ เพราะว่าเราก็โตกันมาแค่สองคน ตั้งแต่พ่อแม่เสียไปตั้งแต่ห้าขวบ หนูกับพี่โม ก็ตัวติดกันแทบจะทุกวัน แทบจะไม่มีวันไหนเลย ที่เราจะแยกออกจากกัน หนู จะต้องสูญเสียคนที่หนูรักไปอีกแล้วเหรอนี่ มันทำให้หนูรู้สึกเศร้ามากเลย หลังจากพวกเราเริ่มมีสติ เราก็ ถามพี่โมว่าอยากทำอะไรมั่ง พี่โมบอกว่าอยากไปเที่ยวให้ทั่วประเทศไทยเลย หนูกับพี่สายฟ้าก็เลยไปเที่ยวกับพี่โมด้วยกัน ทุกจังหวัดเลยตั้งแต่เหนือจนถึงใต้ พวกเราทั้งสามคน แวะกินอาหาร ที่ร้านอาหารอร่อยๆแทบทุกจังหวัด พอตอนกลางคืน เราก็แวะพักกัน ที่รีสอร์ทหรือไม่ก็ที่โรงแรม บางที ห้องเหลือห้องเดียว หนูก็ต้องนอนรวมกันกับพี่สายฟ้าและพี่โม บางครั้ง กลางดึก หนูก็มักจะแอบได้ยินเสียงของพี่สายฟ้าและพี่โม ตื่นขึ้นมากินส้มตำกันกลางดึก ส่งเสียงซีดซาดแว่วๆมา ให้หนูได้ยินอยู่เป็นประจำ ถึงแม้ว่าพี่โมกับพี่สายฟ้า พยายามจะเก็บเสียงซีดซาดแล้วก็ตาม แต่คงเป็นเพราะความเผ็ดของส้มตำ เลยทำให้มีเสียงเล็ดลอดออกมาให้หนูได้ยิน จนบางที หนูก็ลืมตาขึ้นมามอง เห็นพี่โมกำลังเอาขวดโค้กขวดใหญ่ของพี่สายฟ้าเข้าปาก พี่โมกินโค้กขวดใหญ่ของพี่สายฟ้าอย่างอร็ดอร่อย ซึ่งพี่สายฟ้าก็ชอบใจมาก ที่พี่โมยังกินเก่ง หนูเห็นขวดโค้กของพี่สายฟ้าแล้วทำให้หนูรู้สึกคอแห้งขึ้นมา อยากจะกินโค้กของพี่สายฟ้าขึ้นมามั่ง แต่ก็เกรงใจ พี่โม หนูเลยแกล้งหลับต่อไป โดยไม่สนใจพี่โมและพี่สายฟ้าว่าจะกินอะไรกันต่อ คืนนั้นทั้งคืน พี่โมกับพี่สายฟ้ากินอะไรกันอย่างอร็ดอร่อย จนเกือบเช้า กว่าที่พี่โมและพี่สายฟ้าจะนอนหลับ เวลาแห่งความสุขมักจะผ่านไปไวเสมอ พี่โมอยู่กับพวกหนูมาได้ถึงสี่เดือน คงเป็นเพราะเธอมีความสุขที่ได้กินได้เที่ยว และได้อยู่กับคนที่รักอย่างหนูและพี่สายฟ้า ก่อนที่เธอจะจากพวกเราไป พี่โมได้บอกกับพี่สายฟ้าว่า อย่าทิ้งหนู ให้คอยดูแลหนู อย่าให้ใครมารังแกหนูได้ และพี่โมก็บอกกับหนูว่าฝากดูแลพี่สายฟ้าด้วยนะ หนูก็รับปาก จากนั้นพี่โมก็จากไปอย่างสงบ หลังจากที่พี่โมจากไปแล้ว พี่สายฟ้าก็เปลี่ยนเป็นอีกคนหนึ่งเลย พี่สายฟ้าเศร้าเสียใจมาก เอาแต่นั่งดื่มเหล้าทั้งวัน ไม่ยอมไปซ้อมกีฬาไม่ยอมทำอะไรเลย เก็บตัวอยู่แต่ในห้อง จนหนูต้องเข้าไปดูแลพี่สายฟ้า หนูเห็นพี่สายฟ้า นอนหมดสติอยู่บนโซฟาด้วยฤทธิ์ของแอลกอฮอล์ หนูเอาผ้าขนหนู นุ่มๆชุบน้ำไปเช็ดหน้าให้พี่สายฟ้า แล้วพี่สายฟ้าก็ละเมอเรียกชื่อโมออกมา โม โม กลับมาหาพี่แล้วเหรอ พี่สายฟ้าเอามือหนาของตัวเอง มากุมมือนุ่มของหนู จนหนูตกใจ รีบบอกไม่ใช่ค่ะพี่ นี่หนูเอง ก็พี่สายฟ้าก็ยังไม่ได้สติ ดึงร่างของหนูเข้ามากอด แล้วก็หอมที่แก้มหนู จนหนูตกใจไปหมด พี่สายฟ้า มีสติหน่อยสิคะ นี่หนูเองค่ะ ไม่ใช่พี่โม พี่สายฟ้าค่อยๆปือตาขึ้นมามอง แล้วก็ผละออกจากร่างหนู แล้วก็ก้มหน้าลงขอโทษหนูเป็นการใหญ่ อ้าว เม พี่ขอโทษนะ เมื่อกี้พี่เมา แล้วพี่ก็ขาดสติกำลังนอนหลับอยู่ ฝันถึงโมอยู่พอดีเลย เห็นโมกลับมาหา พี่ก็เลยดึงเมย์เข้ามากอด ไม่เป็นไรค่ะพี่ หนูไม่ถือสาพี่หรอก แต่พี่อย่าดื่มมากนักสิคะ มันไม่ช่วยให้อะไรดีขึ้นมาหรอกค่ะ จะเม วันหลังพี่จะดื่มให้น้อยลง พูดจบ หนูก็เดินหน้าแดงเข้าไปที่ห้องนอนของหนู และคิดถึงพี่สายฟ้า ที่กอดหนูเมื่อกี้ อ้อมกอดอันแข็งแกร่งของพี่สายฟ้าทำให้หนูรู้สึกใจเต้นแรงขึ้นมา แบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เกิดความปรารถนาบางอย่างขึ้นมา ยิ่งเวลาผ่านไป หนูกับพี่สายฟ้า เราก็สนิทกันมากขึ้นเรื่อยๆ หนูจะคอยดูแลเรื่องเสื้อผ้าอาหารการกินให้กับพี่สายฟ้า ส่วนพี่สายฟ้า ก็จะคอยดูแลหนูไม่ให้ใครมายุ่งกับหนู เพราะว่ามักจะมีผู้ชาย ชอบมาตอแยกับหนู มารุมจีบหนู ซึ่งหนูก็ไม่ได้ชอบ เมื่อคนพวกนี้มาเจอพี่สายฟ้า ซึ่งตัวใหญ่และร่างกายเต็มไปด้วยมัดกล้าม ทำให้พวกผู้ชายพวกนี้เกิดความกลัว ไม่ค่อยกล้ามายุ่งกับหนูเท่าไหร่ ยิ่งหนูอยู่ใกล้กับพี่สายฟ้า ก็เริ่มรู้สึกดีกับพี่สายฟ้ามากขึ้นเรื่อยๆ ส่วนพี่สายฟ้าเมื่ออยู่ใกล้หนู ก็ทำให้หายคิดถึงพี่โมไปได้ เพราะหนูกับพี่โมเป็นฝาแฝดกัน ทำให้พี่สายฟ้ารู้สึกว่ายังมีพี่โมอยู่ใกล้ๆ แล้วอยู่มาวันหนึ่ง พี่สายฟ้าก็มาทำให้หนูถึงกับตกใจ เพราะอยู่ๆก็มาสารภาพรักกับหนู หนู ความจริงก็ชอบพี่สายฟ้า แต่ไม่กล้ารับรักของพี่สายฟ้า เพราะกลัวว่าจะทำผิดกับพี่โม พี่สาวของหนู พี่สายฟ้าเลยจูงมือของหนู เข้าไปในห้องของพี่สายฟ้าที่มีรูปพี่โมขนาดใหญ่ติดอยู่ แล้วก็ยืนจับมือหนู ต่อหน้ารูปของพี่โม ต่อหน้ารูปของพี่โม แล้วก็บอกกับพี่โมว่าถ้าวิญญาณของโมยังรับรู้ได้ พี่ขอดูแล น้องสาวของโมเองนะ พี่จะดูแลเมย์ไปตลอดชีวิตเลย ให้เหมือนกับที่โมสั่งเสียไว้ไง มันทำให้หนูรู้สึกได้ หนูจ้องมองรูปของพี่โม และเห็นสายตาของพี่โม มันทำให้หนูรับรู้ได้ว่า ถ้าหนูจะคบกับพี่สายฟ้า พี่โม ก็คงจะดีใจด้วย เพราะว่าหนูก็จะได้ดูแลพี่สายฟ้า เหมือนกับที่พี่โมได้สั่งเสียเอาไว้ก่อนจะจากพวกเราไป จากนั้นหนูกับพี่สายฟ้า ก็มองตากัน และรับรู้ได้ถึงความปรารถนาของกันและกัน จนเราทั้งสองคน ปล่อยกายปล่อยใจไปตามแรงปรารถนา จนถึงเช้า ตอนนี้หนูรู้แล้วว่าทำไมพี่โมถึงบอกหนูว่า อย่ามีแฟนเป็นนักกีฬา แล้วก็ตัวใหญ่ หนูอยากจะบอกกับพี่โมว่า ถึงพี่สายฟ้าจะตัวใหญ่และแข็งแรงขนาดไหน แต่หนูก็รับได้ค่ะ เพราะว่าหนูรักพี่สายฟ้า หนูสัญญานะคะ พี่โม หนูจะดูแลพี่สายฟ้าไปตลอดชีวิตค่ะ สายฟ้าโชคดีมากที่แม้จะสูญเสียโมไป แต่ก็ได้เมน้องสาวฝาแฝดของโมมาเป็นคนรัก ขอบคุณครับที่รับชม ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ